แน็กบ้างเต้าจิ๋วจ๋า อยากรู้เทคนิคจับใจบอสจังเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าน้องๆวันนี้นอกจากจะคว้ามงมิสแกรนด์นครพนมแล้วเนี่ยก็คงอยากจะคว้ามงทองเหมือนกันนะ มีวิธีหรือเทคนิคพิชิตใจบอสไหมคะ หรือว่าการเตรียมตัวต้องเตรียมตัวยังไงดีคะพี่สแน็ค
หนูว่าน่าจะเป็นความแปลกค่ะเพราะ
อ่า อ้าว
<laughs> แต่ว่าความแปลกในที่นี้มันก็มีหลายความแปลกเนาะแบบอย่างที่บอกว่าเราไปอยู่กับเพื่อนๆ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดอะไรอย่างนี้เนาะค่ะแบบหลายๆ คนก็อาจจะมีการแบบเดินหรือ pattern การเดินที่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ความแปลกนั้นคือเราจะทำยังไงให้มันดูโดดเด่นขึ้นมา แล้วก็อีกหลาย ๆ ความแปลกก็ลองหาดูว่าตัวเองแปลกจากคนอื่นยังไง แต่ในในความแปลก
แปลกในทางที่ดี
ความแตกต่างที่ลงตัวใช่ค่ะ
อ่า อ่าอันนี้ก็คือแบบเป็นสิ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ ทุกคนจะมีความแปลกในตัวเอง แต่ว่าแปลกแบบไหนที่แบบมีความเป็นตัวเองที่สุด และก็จะไปชนะใจบอสได้
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะคำหนึ่งที่เคยได้ยินก็คือการเป็นตัวเองเนี่ยไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยจริงๆ การเป็นตัวเองอย่างที่บอกเลย ทุกคนไม่สามารถเหมือนกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นความแปลกและความแตกต่างนั่นจะโชว์ความเป็นตัวเองของคุณได้มากที่สุดและตรงนั้นนะคือเสน่ห์ที่ดีที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นพยายามโชว์แล้วก็ดึงศักยภาพความเป็นตัวตนออกมาให้ได้เยอะที่สุดค่ะใช่
โอ้โห เป็นเคล็ดลับที่ดีมาก ๆ จากพี่สแน็คนั่นเองนะคะ